สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล นะคะ
มีข่าวดีนะจะมาแจ้งให้ทราบนะท่านผู้ชม มีของส่งมาถึง จริงๆของที่ส่งมาถึง ในโพธิเนี่ย มีอยู่สามอย่างสามรายการ แต่ว่า เนื่องด้วยวันนี้เนี่ย มันค่ำมืดดึกดื่นแล้วเนาะเราก็เลย ขอแกะแค่อันเดียว ส่วนอีกอันหนึ่งส่วนอีกสองอันเนี่ยจะขอไปแกะพรุ่งนี้เช้า มันจะได้มีคลิปด้วยนะ เราพูดตรงๆกันไปเลย ว่าเราแบ่งข่าวดีไว้ไปแกะเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้เช้า ใจผมก็อยากจะแกะดูตอนนี้เลยแหละ แต่ว่า เราคำนึงถึงพรุ่งนี้เช้าว่ามันจะไม่มีคลิป เพราะนั้นเราก็แบ่งอีกสองกล่องเอาไว้แกะพรุ่งนี้เช้า นะเรามาแกะกล่องนี้ก่อนนะกล่องใหญ่สุด ฮะคุ้นๆนะเหมือนจะ น่าจะเป็น ขนม ปิ๊บนะท่านผู้ชม แต่ว่ารสชาติอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ ขนมปิ๊บนะท่านผู้ชม
ปิดพัดลมก่อนนะ
โอ้โห นี่นะฮะกล่องเขาซีลมาดีนะ เขาระบุหน้าหน้าหน้ากล่องว่า ญาติญาติในและแดนะฮะ ญาติญาติในและแดนะฮะแต่ก็ได้กินกันหมดแหละพี่บุ้งพี่บ่าวอะไรก็มากินตรงนี้แหละท่านผู้ชม นะ แต่ก็แบ่งลูกหลานกันไป โอ้โหซีลมาดีเฮ้ยรอบนี้ โอ้ ซีลมาดีมากเลย มีหุ้มอย่างนี้ด้วย
เอาหมูเข้าไป
ก็แคกก็แคก
ไว้ข้างในบ้านดีกว่า
นี่นะเขาซีลมาดีนะเขามีแปะด้านหน้าด้วยนะท่านผู้ชม นะก็คือแบบใหม่เลยกล่องใหม่ ยังไม่เคยผ่านใครแกะมาก่อนนะแบบนี้ เลยอย่างเขามีการกระแทก รอบๆของ ปิ๊บเลย เขาทำกันกระแทกมาอย่างดีเลย โอ้มีซ่อนไว้อีกนะ รอบนี้ซ่อนไว้ว่าข้างในคืออะไร โอ้ มีซ่อนไว้ด้วย เดี๋ยวมาแกะดูกัน ด้านในคืออะไร โอ้โห น่าจะเป็นขนมที่เด็กๆชอบนะนี่ นี่ท่านผู้ชม มันคือ ไส้สตรอเบอรี่รอบนี้ เป็นสตรอเบอรี่ โอ้ มันต้องชิมแล้วล่ะ มันต้องชิม ต้องชิม มันต้องชิม อืม ของมาไม่ได้ เราต้องชิมก่อน
นั่นนะอยู่ข้างๆน่ะ
นะ
นายเดินไปสินู่นไม่ดูมือเลย ที่เปิดอ่ะ
นี่ฮะ เจอที่เปิดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาแกะดู ว่ามันอร่อยแค่ไหน สตรอเบอรี่ ปกติมันจะเป็นรสช็อกโกแลตนะฮะ โอ้ มีซีล ข้างในอีกนะฮะ โอ้ หอม หอมสตรอเบอรี่มาก อืม รอบนี้ไม่เละนะ นี่ ไม่เละ มันเป็นแท่งเป็นแท่งหมดเลยนี่ แต่ว่าแท่งมันสั้น เดี๋ยวมันไม่เละ อืม หอมสตรอเบอรี่มากเลย
กินแล้วมาเอิญ จะกินก็หยิบใส่จานเอา
หลานๆน่าจะชอบ มันหอมอร่อย มันหวาน
ชอบมันแหละร้านเจ้าน่ะ
ไง กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เมตตานะส่งขนมปี๊บมาให้ นะญาติญาติผมแล้วก็ญาติญาติคนบ้าเห็ดนะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ ที่หวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับผม เจริญแล้วนะฮะมีแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองมีอีกร้อยเท่าพันเท่า นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง นะใน กลโลกนะขอให้ปกปักรักษาคุ้มครอง นะท่านแล้วก็ครอบครัวของท่าน นะครับ ให้พ้นพวงจากอันตรายทั้งไปทั้งปวงเนาะ นะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับผม สาธุ นะเดี๋ยวนี้ก็จะไปแจกจ่าย หลานๆเดี๋ยวหลานๆขึ้นมาก็จะแบ่งปันกันกิน
นี่ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตานะคะ
อันนี้ก็หนึ่งกล่องไปก่อน นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าแกะอีกสองกล่องนะฮะ แกะอีกสองกล่องนะเดี๋ยวแบ่งเอาไว้ทำคลิปพรุ่งนี้บ้างนะวันนี้ก็ดึกแล้วเนาะ จริงๆผมว่าจะทำตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วแหละแต่ว่าเนื่องด้วยทำนู่นทำนี่แล้วก็เลยค่ำเลย นะโอเคครับผมฝากไว้ตรงนี้ สวัสดีครับ